สวัสดีครับพบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะนะครับวันนี้วันที่เราเจอกันนะครับตรงกับวันพุธที่ สิบ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของเจ้าตัว Isuzu Highlander นะครับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ZP นะครับเกียร์อัตโนมัติราคาเงินสด เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีเทน้ำเทท่ามากๆนะครับ เหมาะเจาะจริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เน้นเกรด M นะครับเพราะว่าเกรด M เนี่ยแพงนะทะลุล้านละ ตัวนั้นน่ะ ถ้าใครใจเด็ดนะครับใจเด็ดก็ไปเล่นเกรด M แต่ถ้าใครงบน้อยก็เล่นเจ้านี่ได้เลยนะครับเจ้าตัว ZP เนี่ยอุปกรณ์ความปลอดภัยก็ให้มาไม่น้อยหน้าเลยนะครับอ่ะมาดูการออกแบบตัวรถกัน ด้านบนเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานนะครับ ด้านหน้านะครับ กระจกเนี่ย จะแตกต่างจากเกรด M นะครับเพราะว่าถ้าเกรด M จะเป็นแบบ ไอ อาร์ cut กรองรังสี ยู เอ ยู วี บี ได้นะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถปรับองศามุมมองแล้วก็พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับไฟหน้า Isuzu Vision แอล อี ดี ปรับระดับสูงต่ำได้สี่ระดับเลยนะครับพร้อม Built-in Multifunctional Daylight นะครับเป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับ ไฟ Super Daylight นี้นะครับ สามารถทำหน้าที่ได้สองแบบก็คือ เป็นไฟ Super Daylight แล้วก็เป็นไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนได้นะครับถัดมานะครับ ก็จะเป็นชุด ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ชุดไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับซึ่งให้ความคงทนและก็ประหยัดพลังงานมากนะครับ อายุการใช้งานยาวนานกว่าหลอดไส้ธรรมดานะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ Isuzu บริเวณกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางเนี้ย รุ่น ZP นะครับมีให้เลือกอยู่สองขุมพลังก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ที่ถ่ายให้ดูวันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ในยุคเจเนเรชันที่สองนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ flat torque นี่ให้มาเต็มๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนำรถเข้าเช็คระยะตามศูนย์บริการ นะครับ ทุกๆ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์นะครับรับประกันสามปีนะครับ ถัดมานะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้อนะครับล้ออลอยขนาด สิบแปด นิ้วแบบ two-tone นะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็เป็นยาง ของ Bridgestone นะครับ ก็ทรงตัวดีนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะครับ พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สและเหล็กกันโคลงนะครับ ดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่ สามร้อย ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เบรกหยุดได้ทันใจจริงๆนะครับ อักษร Highlander ตัวพิมพ์นูนนะครับ ก็ตัว พิมพ์ใหญ่ให้ความสวยงามนะครับ บันไดข้างตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ก็ออกแบบให้ขึ้นรถ และลงรถได้ง่ายดายนะครับ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ ความหรูหราที่ต้อง มีในตัวนั่นเองนะครับ ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแหนบเหนือเพลานะครับ แหนบสองแผ่นซ้อนนะครับ อ่า ระบบเบรกด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ แพลตฟอร์มนะครับแชสซีเนี่ยก็จะเป็นแบบ Isuzu Dynamic Drive Platform นั่นเองนะครับ โครงสร้างแชสซีใหม่นะครับ ดับเบิลยู เอส เอส พี นะครับ กระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถมากขึ้น แล้วก็การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์แบบ Semi Midship นะครับ กระจายน้ำหนักให้สมดุลกับตัวรถมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างเด่นชัดทั้งเวลา กลางวันและเวลากลางคืนเลยนะครับ เมื่อรถข้างหลังวิ่งตามมานะครับ ก็จะ เห็นชัดมากๆเลยนะครับ บริเวณกระบะท้ายนะครับ ก็ ออกแบบให้มีขนาดใหญ่และก็จุของสัมภาระต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบโครเมียม พร้อม Built-in Safety Camera นะครับ กล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ พร้อมเส้นกะระยะ lane guide แสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ที่บริเวณคอนโซลหน้านะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างเด่นชัด ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ แล้วก็เวลา ค่ำคืนเนี่ยพี่จะทิ้งคลิปไว้ให้ดูนะครับว่ามันติดสว่างแบบไหนนะครับ อืม ทิ้งลิงก์ไปให้ดูเลยนะครับ อักษรต่างๆก็จะเป็นแบบพิมพ์นูนโครเมียมนะครับ กันชนท้ายนะครับเป็นแบบ Integrate Bumper นะครับ ลดแรงต้านของลมนะครับ เพิ่มความประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ ไปไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ บริเวณด้านนอกยังไม่หมดนะครับ B Pillar นะครับ เสาข้างประตูตกแต่งด้วย Black Out Film นะครับ ก็ กลมกลืนไปกับ กระจกหน้าต่างเลยนะครับ การตกแต่งบริเวณคอนโซลหน้านะครับ แล้วก็แผงข้างประตูนะครับ เป็นแบบ soft touch นะครับ บุนุ่มมาให้ แล้วก็มีการเดินตะเข็บ สีเทาบริเวณนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับ นุ่มๆ สบายๆ นะครับ และบริเวณ ข้างประตูนะครับ ทั้งหมดสี่บานนะครับ มีที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่จุใจเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ระบบเสียง Surround Sound แปด ลำโพงนะครับ กระหึ่มหนักแน่นเร้าใจจริงๆนะครับ กรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black นะครับ อ่า มือเปิดประตูสีเงินซาตินโครมนะครับ ก็ให้ความหรูหรา นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ บริเวณเข็มขัด นิรภัยนะครับ ก็ออกแบบจุดยึดใหม่นะครับ อ่า เบาะนั่งนะครับ ก็เป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีดำนะครับ ระบายความร้อนได้ง่ายนะครับ แล้วก็มี จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก ไอโซฟิกติดตั้งมาให้นะครับ อ่า บริเวณนี้นะครับ ก็จะมี ที่เท้าแขนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่วาง ขวดน้ำสองจุดมาให้ด้วยนะครับ นี่บริเวณด้านหลังนะครับ เบาะนั่งนะครับ ด้านหลังก็สามารถปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เพียงพอกับการ ใช้งานเลยนะครับ เนี่ย นะครับ บริเวณมือจับนะครับ มีทั้งหมด เจ็ดตำแหน่งนะครับ อ่า Assist Grip นะครับ Assist Grip นะครับ มือจับช่วยในการขึ้นรถนั่นเอง เออ เข็มขัดนิรภัยด้านหน้ายึดสามจุดนะครับ แบบ อี แอล อาร์ พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ นี่ เนี่ย เบาะนั่งด้านหน้านะครับ ก็สามารถ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ เฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ ช่องแอร์นะครับ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมตัดด้วยสีเงินนะครับ ช่องเก็บของบริเวณด้านหน้านะครับ ก็ ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับ ตามหลัก Isuzu Usability Design นะครับ ที่เน้นผู้ใช้รถเป็นศูนย์กลางนะครับ ช่องเก็บของด้านบนก็มีมาให้นะครับ เก็บของได้หลากหลายขึ้นนะครับ บริเวณคอนโซลหน้านะครับ บุนุ่ม soft touch มาให้ด้วยนะครับสำหรับก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็น Integrate Wiper Blade นะครับ เป็นแบบ Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับอ่า ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลางแบบมีฝาปิดนะครับนี่ หน้าปัดเรืองแสงนะครับ Super Vision พร้อม หน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี นะครับ ขนาดใหญ่ สี่จุดสอง นิ้วเลยนะครับ จอสี ที เอฟ ที นะครับ ก็ แสดงผลได้ทั้งเวลาวันที่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตำแหน่งเกียร์อัตโนมัติ ความเร็วนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ ข้อมูลการเล่นเพลงเป็นต้นนะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ แล้วก็จะมีระบบนำทางมาให้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับปุ่ม ระบบนำทางนะครับ เนี่ย ระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกอิสระ ซ้ายขวานะครับ พร้อม High Efficiency Air Filter นะครับ สามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ปรับลดแสงสะท้อนนะครับ เมื่อเวลาปกตินะครับ ก้านปรับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าต้องการลดแสงสะท้อนให้ดันออกไปนะครับ ไฟส่องแผนที่สองตำแหน่งนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็มี ช่องสำหรับเก็บแว่นตาบริเวณนี้ด้วยนะครับ ไฟในเก๋งพร้อมระบบหน่วงเวลานะครับ อืม เกียร์เดินหน้านะครับ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เนี่ย พร้อมเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์สองตำแหน่งที่เกียร์ห้าและเกียร์หกนะครับ แล้วก็จะมี shift lock ตรงนี้นะครับ ช่วยในการปลดล็อกคันเกียร์เมื่อเราจอดรถขวางทางคันอื่นนะครับ เกียร์อัตโนมัตินี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นแบบเกียร์ธรรมดานะครับ ก็คือโหมด Lineartronic นั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานก็ปลดล็อกแล้วก็ดันมานะครับ ผลักเข้าหาตัวแล้วก็บวกเพิ่มเกียร์ลบลดเกียร์นะครับ แล้วก็จะมีช่อง ดี ซี Socket ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ พร้อมช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามารถเสียบต่อชาร์จโทรศัพท์นะครับ ได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้แหละ การสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นระบบ Push Start นะครับ ในรุ่น ZP นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ เนี่ย พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ เนี่ย สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็จะมี Cruise Control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบคงที่นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับตั้งค่าหน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำขนาดเล็กนะครับ บริเวณช่องแอร์นะครับ ให้ลมแอร์นะครับ ทำความเย็นได้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดระบบ Idling Stop Start System นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดระบบการทรงตัว อี เอส ซี นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าสี่ระดับนะครับ เราจะปรับได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ช่องเก็บเหรียญขนาดเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เก็บได้ล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้า และก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ม่านบังแดดนะครับ ก็มีกระจกพร้อมไฟส่องสว่างให้ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเลยนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ขายดีมากเลยนะครับ Highlander นะครับ รุ่นยกสูงขวัญใจมหาชนนะครับ พวงมาลัยก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้สี่ระดับนะครับ ดึงเข้าดึงออกได้ตามสรีระของตัวเองเลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ที่เท้าแขนบริเวณตรงกลางนี้นะครับ ก็เป็นบุนุ่มซอฟต์ทัชมาให้ แล้วก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมแปร์มาให้นะครับ เนี่ย เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ให้ความเย็นทั่วถึงนะครับ เนี่ย มีให้ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก็มีบางร้านนะครับ รับแปลงในเกรด แอล ดี เอ ด้วยนะครับ ถ้าเลื่อนลงนะครับ ลมแอร์ก็จะไม่ออกนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้น ลมแอร์ก็จะออกนะครับ ภายในนี้จะเป็นท่อแอร์นะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ Brake Assist นะครับ สัญญาณกันขโมย ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุด แบบ เอส อาร์ เอส นะครับ เข็มขัดยึดนะครับ เข็มขัดยึด สาม จุดแบบ อี แอล อาร์ พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ระบบปลดล็อกประตูรถแบบจังหวะเดียว One Motion Unlock เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ Clutch Unlock ปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อ Airbag ทำงานนะครับ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ จับต้องได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ว่าจะเอาตัวไหน ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่กระแสตอบรับดีนะครับ อย่างล้นพ้นเลยนะครับ ในรุ่น แซด พี เนี่ย รุ่นขวัญใจรถครอบครัวนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเหล็กกันโคลงนะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า อ่า โอเคนะครับ ข้อมูลครบถ้วนนะครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับ